สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป หากดวงใจฉันมีปีกบิน เลิงลอยเมฆินได้ดังฝัน จะอยู่ไหนไม่เคยหวั่น ฉันบินไปพลันอยู่ไกลเธอ แต่บัดนี้เราห่างกันสุดกู เธอคงไม่รู้ว่าฉันพร่ำเพ้อ คำเช้าทุกวันฉันเฝ้ามองมา คร่ำครวญเรียกเธอหาเธอเรื่อยมา จบ แค่นี้นะ